เขาก็อยู่พอเขา เราก็อยู่พอเรา ก็น่าสงสารเขาอยู่ บางคนใน100 ปีไม่มีผ้านุ่งนะผ้าห่มนะ หนาวก็หนาว น่าสงสาร ฝนตกกับเปียกนี่แหละแต่ไม่ใช่คนเปียกแค่เราถามแต่เขาว่าเขามันบอกออกไปเอง มันว่านะ ตอนเราศพเข้าหีบไปเลย จะไปฝังนะมันเปียกมันไม่ถ่ายผ้าให้ ญาติอ่ะ เอาผ้าเปียกใส่ไปแต่เลยเปียกไปตลอด10 ปี 10 ปีแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนเลย บัดนี้พระก็บอกว่า เงินสงฆ์มันมี300ให้ไปซื้อผ้ามาบางสกุลให้ ญาติก็เลยซื้อสิ้น ซื้อเสื้อ กระโปรงมามันไม่รับดอก ส่งผ้าจีวร ผ้าขาวมันได้นะ ตั้งสาวสิก็ได้นะสิ กระบงสิก็ได้นะถ้ามันมีเงินหน่อย ถ้าเป็นเสื้อสิ เขานุ่งไม่ได้ เพราะว่าผ้ามันนุ่งผ้าได้ แล้วผู้ส่งให้นะ มันต้องผ่านไปรษณีย์พระเนี่ยถ้าไม่ติดสแตมก็ไม่ถึงนะมันต้องติดสแตม ให้พระ ได้ถ้าได้ใช้แล้วก็ได้แล้ว เอาบริการพระมา ไม่ใช่แต่มาเทศเอานะ ไม่ใช่เนี่ย มีความจริงเนี่ย เขาตั้งกันหรอก มันมีแยกแยะอยู่นะ ถวายสงฆ์ สกัดสะ ถ้าตัวแทนสงฆ์ของวัดไปรับที่บ้านโยม ถวายเลย ไม่มีปัญหา มาถวายวัดถวายสงฆ์เป็นตัวแทน เพื่อจะเสด็จเกียรติจันทร์ ให้พระสงฆ์อย่างก็ถวายพระอานนท์น่ะ ผ้าจีวรแสนผืน พระอุเทนพระเจ้าอุเทน ไปแจกพระภิกษุสงฆ์วัด เลย ครบเอาผ้าเก่ามา เป็นผ้าเพดานบ้าง ถูกุฏิศาลาบ้าง และเช็ดเท้าบ้างก็ประโยชน์ถ้าทำไม่ได้ก็ตำกับ มาทอใหม่ นี่ก็โยนสมัยก่อนพานนท์ตอนนั้น พอผ้ามันเปลี่ยนผ้าเก่า ออกมาผ้าใหม่ไปให้ ผ้าไตร เจ้าอุเทนเจ้าภาพ